สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแก๊ง 4 โมงเย็นอยู่กับผมธนะชัย ณ นครครับ
ดิฉันพรรณรุ้ง คุ้มพงษ์พันธ์ค่ะ
มาเกาะติดกับภาวะตลาดหุ้นไทยกันนะครับ
ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้ค่ะ ปิดอยู่ที่ระดับ 1,509.76 จุด ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 3.11 จุด หรือ 0.21% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 72,935 ล้านบาท การซื้อขายหุ้นช่วงเช้านะคะ มีการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไป ทำจุดสูงสุดที่ระดับ 1,512.93 จุด และแตะจุดต่ำสุดที่ระดับ 1,497.36 จุดค่ะ
ครับในช่วงของการเปิดตลาดภาคบ่ายนะครับดัชนีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในช่วงของการเปิดตลาดมาประมาณสัก 15 นาทีแรกนะครับผมโดยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 1,514 จุดบวกขึ้นมาได้ประมาณสัก 8 จุดได้นะครับอย่างไรก็ตามล่าสุดนะครับดัชนีก็มีการปรับตัวลงมานะครับล่าสุดอยู่ที่ 1,498 จุดนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาประมาณสัก 8.53 จุด มูลค่าการซื้อขายล่าสุด 114,000 ล้านบาทแหมวันนี้คือวันนี้อาจจะเยอะนะไม่แน่ใจถึง
ใช่ค่ะ
120,000คงจะถึงแหละนะครับเมื่อวาน 115,000 ได้มั้งใช่ไหมครับผมวันนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับดัชนีหลุด
ค่ะ
หลุดเขาเรียกว่าหลุดแนวต้านเมื่อวานของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เป็นแนวรับของวันนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วแนวรับทางเทคนิคในช่วงบ่ายวันนี้ก็อยู่ที่
อืม
1497 นะครับก็ถือว่าหลุดไปเล็กน้อยนะครับอย่างไรก็ตามยังไม่ได้ปิดตลาดนะครับยังคงต้องจับตาดูอยู่นะครับว่าจะยังคงสามารถยืนเหนือแนวต้านทางเทคนิค
ค่ะ
1497 ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็แนวต้านทางด้านแล้วก็แนวรับทางด้านจิตวิทยานั่นก็คือ
อืม
1,500 จุดนะครับส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
1,517 จุดนะครับผม ก็ ต้องจับตากันดู
อืม
นะครับผมเพราะว่า แบบคือมันมีหุ้นเดลต้าอยู่อะเดี๋ยวนี้เวลาดูดัชนีเนี่ยนะต้องไปบวกลบคูณหารหุ้นเดลต้าออกอะ
ค่ะ
<laughs> นะ
ใช่ค่ะส่งผลค่ะ
ปูนจริงๆนะตัวนี้นี่ขนาดถูก cash balance นะครับผมก็แล้วแต่นะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวของหุ้นเอเชียกัน หุ้นเอเชียในช่วงของวันนี้นะครับนิกเกอิประเทศญี่ปุ่นปิดตลาดปรับตัวลงมาเล็กน้อย 102 จุดนะครับเกาหลีลงมา 22 จุดไต้หวัน 16.90 จุดนะครับฮั่งเส็งฮ่องกงบวกได้ 42 จุด Straits Times สิงคโปร์ล่าสุดแบบบวกลบๆสลับกันไปนะครับ มาเลเซียนะครับลงไป 20 จุดนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตประเทศจีนปิดบวกขึ้นมาได้ 22.20 จุด ส่วนฟิลิปปินส์นะครับลงไป 86 จุดเวียดนามบวก 10 จุดแบบเวียดนามนี่ร้อนก็แดงจริงๆนะครับเดือดปุๆเลยตลาดหุ้นนะครับอินโดนีเซียนะครับปรับตัวลงไป
ค่ะ
71.66 จุด
มาดูกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการกดแล้วก็ดันดัชนีกันนะคะเริ่มกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการดันดัชนีมากที่สุด5อันดับแรกค่ะ อันดับที่1ปตท.ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา1บาทส่งผลต่อดัชนี 2.57 จุด อันดับที่2เบค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นมา2บาท75สตางค์ส่งผลต่อดัชนี 1.82 จุดอันดับที่3 PTTEP ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา5บาทส่งผลต่อดัชนี 1.78 จุดอันดับที่4 KCE ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา7บาท75สตางค์ส่งผลต่อดัชนี 0.82 จุดและอันดับที่5 PTTGC ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นมา1บาท75สตางค์ส่งผลต่อดัชนี 0.71 จุดค่ะ
ครับล่าสุดพี่ปออยู่ที่ 42.50 บาทมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยจากการปิดตลาดภาคเช้านะครับหมายก็รับผลดีเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการ ปรับลดกำลังการผลิตการ น้ำมันดิบนะครับผม
อืม
เบนะครับเบล่าสุด 33.50 บาทนะครับเบแบบ จะว่าไปแล้วนะคือวันนี้เขามี volume นะ
ค่ะ
เขามี volume นะแต่ถ้าเกิดว่าจะถูกมองว่าเบแบบใช้เบมาเป็นตัวดันดัชนีจริงๆ
อืม
ก็ไม่ได้ ถึงกับผิดหรือถูกมากนักนะครับเพราะว่าจริงๆล่าสุดเห็นนักวิเคราะห์ทำบอก
ค่ะ
คอมมิวนิสต์มาบอกเบกำไรดีนะไตรมาส 4นะครับผม
อืม
ส่วนพี่เทพนะครับล่าสุดก็ยังคงบวกอยู่นะครับ ก็ 104.50 บาทนะครับพลิกกลับขึ้นมายืนเหนือ
ค่ะ
100 บาทได้นะครับผมตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานปิด 101นะครับตอนนี้
อืม
104 บาทละ
ค่ะ
ขณะที่ KC กับ PTGC ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในแดนบวกนะครับ
มาดูในส่วนของหลักทรัพย์ที่มีส่วนในการกดดัชนีกันบ้างนะคะ5อันดับแรกของภาคเช้าค่ะ อันดับที่1 เดลต้าค่ะลดลงไป84บาทส่งผลต่อดัชนี 9.42 จุด อันดับที่2 GPSC ลดลงมา2บาทส่งผลต่อดัชนี 0.5 จุดค่ะอันดับที่3 CPN ปรับตัวลดลงมา1บาทส่งผลต่อดัชนี 0.40 จุด อันดับที่4 Home Pro ค่ะปรับตัวลดลงมา30สตางค์ส่งผลต่อดัชนี 0.35 จุดและอันดับที่5 CRC ปรับตัวลดลงมา50สตางค์ส่งผลต่อดัชนี 0.27 จุดค่ะ
ครับเดลต้าเนี่ยนะครับล่าสุดอยู่ที่560 บาทลงมา96 บาทเปลี่ยนแปลงลบ 14% กว่าๆได้นะครับคือเมื่อเช้านี้
ค่ะ
ตอนที่ปิดตลาดเนี่ยราคาลงมา84 บาท
อืม
นะครับแล้วก็มีส่วนในการกดดัชนีประมาณสัก9จุดได้นะครับล่าสุดเนี่ย96 ก็จะมีส่วนกดดัชนีล่าสุดสัก10จุดได้นะ
อืม
10-11 จุดนะครับก็ หากหักกบเดลต้าออกไปเนี่ยก็เท่ากับว่าตอนนี้ดัชนีก็น่าจะปรับลงมาแค่ประมาณสัก 1-2 จุดแค่นั้นเอง
อืม
นะครับผม GPSC นะครับวันนี้ย่อตัวลงมาละนะครับตอนนี้อยู่ที่80 บาทนะครับแหม พอคุณแม่คุณเอ้ยนะลงมาบ้างก็ดี
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาร้อนแรงมากเกินไปนะครับผมต้องพักผ่อนกันหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
CPN นะครับล่าสุด 48.75 นะครับก็ ย่อตัวลงมาจากการปิดตลาดภาคเช้านะครับขณะที่ในส่วนของ Home Pro นะครับ 13.60 นะครับก็ใกล้เคียงกับการปิดตลาดภาคเช้านะครับ ส่วน CRC นะครับล่าสุดก็อยู่ที่ 30.75 นะครับคนเดินห้างน้อยจริง
ค่ะ
นะวันก่อนมีรุ่นน้องไปเดิน เซ็นทรัลมาบอกคนเงียบเงียบเงียบจริงๆเงียบ
ช่วงนี้ก็ไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยหรือออกนอกบ้านกันนะคะ
แต่เขาขายออนไลน์ดีนะเห็นว่ายอดขายออนไลน์นี่เพิ่มขึ้นเยอะมากเลย
อืม ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูยอดขายออนไลน์กันนะครับ
มาดูหุ้นที่น่าสนใจกันเลยนะคะตัวแรกค่ะเป็นเอกชัยการแพทย์จำกัดมหาชนหรือว่า EKH ค่ะวันนี้ราคาลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะคะ5.30 บาทสตางค์ปรับตัวลดลงมาประมาณ 6.19% หลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปอย่างร้อนแรงเลยนะคะก็คาดการณ์ว่าจะมีการขายทำกำไรกันออกมาแต่ว่าในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเองนะคะนักวิเคราะห์ยังคาดการณ์ค่ะว่าผลประกอบการของ EKH นี้นะคะในไตรมาส 4 ที่ผ่านมาเนี่ยยังแข็งแกร่งที่สุดของปีโดยจะมีกำไรสุทธิ 22 ล้านบาทคิดเป็นการเติบโต 41% จากไตรมาสที่แล้ว หลังจากที่มีการผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงของไตรมาส 2 ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยค่ะจะกลับมาระบาดนะคะในจังหวัดสมุทรสาครนะคะตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมเนี่ยเป็นต้นมานะคะพบว่าผลประกอบการของบริษัทเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบในด้านลบนะคะนอกจากนี้คาดการณ์ค่ะว่า EKH เองจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะจากโควิด -19 ระบาดรอบนี้ เพราะว่ามีคนมาใช้บริการในเรื่องของการตรวจโควิด -19 ที่โรงพยาบาลมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการรับรักษาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะประมาณ 300-400 รายต่อวันเลยทีเดียว นอกจากนี้ผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆ ก็ถือว่ามีการปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาส 3 นะคะคาดการณ์ว่ารายได้ในไตรมาส 4 จะแตะระดับ 213 ล้านบาทนะคะหรือว่าเติบโตได้เกือบๆ 40% จากไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในเรื่องของโควิด -19 นี้นะคะก็ยังไม่ได้เป็นปัจจัยลบนะคะแล้วก็ยังมีรายได้เสริมจากการตรวจโควิดด้วยนะคะแล้วก็จำนวนผู้ป่วยนะคะที่มีการชำระเงินสดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้นะคะมีจำนวนผู้มาใช้บริการนะคะ IVF นะคะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงของปี 2563 แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นในปีนี้ค่ะ นอกจากนี้ EKH เองนะคะยังถือว่าเข้าสู่จุดคุ้มทุนนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยลดลงนะคะตั้งแต่ในช่วงของโควิด -19 กลับเข้ามาระบาดทำให้กำไรอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยค่ะเพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ระดับ 27% นะคะในปี 2563 ในเรื่องของกำไรสุทธิของปีนะคะในปี 2563 จะอยู่ที่ระดับ 49 ล้านบาท อาจจะมีการปรับตัวเล็กน้อยค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วนะคะเพราะว่าสถานการณ์ที่ไม่ปกติค่ะ แต่ในปี 2564 คาดการณ์ว่าครึ่งปีหลังนี้จะดีขึ้นนะคะแล้วก็คาดการณ์จะอยู่ที่ระดับ 112 ล้านบาท หรือว่าคิดเป็นการเติบโตได้สูงถึง 129% จากปีที่แล้วค่ะในเรื่องของตัวรายได้นะคะในปีที่แล้วกับปีนี้นะคะคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับใกล้เคียงกัน 666 ล้านบาทนะคะแล้วก็ในปี 2564 จะแตะระดับ 779 ล้านบาท ก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก 17% นะคะสะท้อนถึงโมเมนตัมด้านบวกของการรักษาพยาบาลที่เริ่มกลับมาเป็นปกติ แล้วก็มีรายได้เสริมจากการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่ปลายไตรมาส 4 ของปีที่แล้วนั่นเองค่ะ
ครับ มาดูราคาเป้าหมายของ EKH กัน
ราคาเป้าหมายของ EKH ค่ะ บริษัททรัพย์ KGI ประเทศไทยแนะนำ Outperform ราคาเป้าหมาย 6 บาท 20 สตางค์บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยแนะนำ Trading Buy ราคาเป้าหมาย 5 บาท 50 สตางค์ค่ะ
ครับยังพอมี upside อยู่นะครับล่าสุด 5.35 บาทนะครับผม ตัวต่อไปนะครับBig Cap วันนี้มาดู Big Cap กัน Advanced Info Service นะครับหรือ
ค่ะ
Advanced
ค่ะล่าสุดราคาหุ้น 180 บาทนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยค่ะประมาณ 0.84% นะคะก็ในตัวของ Advance เองนะคะวันนี้ก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวในทิศทางที่ค่อนข้างจะเป็นบวกนักวิเคราะห์คาดการณ์กำไรปกติในไตรมาส 4 นะคะจะแตะระดับ 7,000 ล้านบาท หรือคิดเป็นการเติบโต 5% จากไตรมาสที่แล้วนะคะกำไรมีการฟื้นตัวขึ้นมานะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวรายได้บรอดแบนด์นะคะในช่วงของไตรมาส 4 เนี่ยก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาด้วย แต่ระดับ 1.85 พันล้านบาท เติบโต 3.6% จากไตรมาสที่แล้ว มาจากการแข่งขันทางด้านราคาที่มีการลดความรุนแรงลงนะคะนอกจากนี้ในเรื่องของธุรกิจมือถือเนี่ยค่ะยอดขายก็ดีขึ้นหลังจากมีการเปิดตัว iPhone 12 นะคะแล้วก็ในเรื่องของ gross margin เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ทางบริษัทเองมีการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะยังอยู่ในระดับต่ำนะคะทรงตัวจากไตรมาสที่แล้วนะคะแล้วก็ถือว่ามีการปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วด้วย ในเรื่องของประโยชน์จากมาตรการลดหย่อนภาษีจากการลงทุนในปี 2563 นะคะประมาณ 400 ล้านบาท จะหนุนให้กำไรมีการฟื้นตัวขึ้นมาค่ะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว แล้วก็ไตรมาส 4 นี้นะคะถ้าหากว่าออกมาเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะคะก็คือว่ามีการเติบโตได้ประมาณ 5% แต่ระดับ 7,000 ล้านบาท จะหนุนให้กำไรทั้งปี 2563 นะคะจะอยู่ที่ระดับ 2.76 หมื่นล้านบาทค่ะถึงแม้ว่าจะมีการชะลอตัวเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปี 2562 แต่ยังถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเมื่อเทียบกับสถานการณ์ในปีที่แล้วที่กระทบกับบริษัทนั่นเองมีการประมาณการนะคะว่าทั้งปีนะคะน่าจะอยู่ที่ระดับ 2.7 หมื่นล้านบาทได้นอกจากนี้นะคะมีการคงมุมมองกำไรปกติในปี 2564 นี้ค่ะจะอยู่ที่ระดับ 2.8 หมื่นล้านบาท เติบโตได้ประมาณ 5% เมื่อเทียบกับปี 2563 นะคะก็ถือว่ามีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะคะมีการฟื้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวกำไรปกติของบริษัทเนี่ยค่ะก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้ในกรณีที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะคะในเรื่องของตัวราคาหุ้นของ Advance นะคะปัจจุบันซื้อขายค่อนข้างต่ำนะถือว่าค่อนข้างต่ำมากกว่าปกตินะคะ EV หาร EBITDA เนี่ยนะคะต่ำเพียงแค่ 6.3 เท่าเท่านั้นเองนะคะซึ่งถือว่ามีการปรับตัวลดลงไปเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยนะคะแล้วก็ต่ำสุดในรอบ 5 ปีนะคะซึ่ง 5 ปีที่ผ่านมานี้นะคะเป็นราคาที่มีการปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะคะมีสถานการณ์ในเรื่องของการเข้าประมูลคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ในราคาที่สูงผิดปกตินะคะก็เลยกดดันราคาหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะคะตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ราคาหุ้น Advance เนี่ยปรับตัวลงต่ำนะคะอย่างไรก็ตามในปีนี้นะคะคาดการณ์ว่าจะพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยไม่น่าจะต่ำลงไปมากกว่าที่เป็นอยู่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เลยแนะนำซื้อค่ะ
ครับแหมแอดวานนี่ หุ้นเขา ก็เชื่อถือได้อะนะครับผมไปดูราคาเป้าหมายกัน
ค่ะ ราคาเป้าหมายของ Advance ค่ะบริษัทหลักทรัพย์ UOB ไคเหียนแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 227 บาทบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 230 บาทค่ะ
ครับผมอาจจะมีบางช่วงบ้างนะครับที่ราคาเขาจะดูผันผวนนะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยราคาเขาก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนกับพื้นฐานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ Advance เดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวของหุ้นฝั่งยุโรปกันบ้างครับ
อืม ค่ะ
หุ้นยุโรปวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะ sideway นะคือผมดูตั้งแต่ช่วงเขาเปิดละมันก็ บวกนิดนึงลบนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะครับ DAX เยอรมันล่าสุดบวกประมาณสัก 3-4 จุด CAC 40 ตลาดทุนฝรั่งเศสลงไปประมาณสัก 2.7 จุดได้นะครับตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนดัชนีฟุตซี่100บวกขึ้นมาได้ 37 จุด อิตาลีเนี่ยบวกขึ้นมาได้ 42 จุดนะครับโปรตุเกสเบลเยียมก็บวกอยู่นะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ปรับตัวลงไปเล็กน้อย 1.50 จุดนะครับผมจริงๆฟุตซี่100เนี่ยอังกฤษเนี่ยคือก่อนหน้านั้นก็แบบก็ลงนะก็ลงคือเวลาเขาลงเนี่ยเขาไม่ได้ลงเพราะกังวลโควิดนะเขากังวลมาจากเรื่องของรัฐบาลเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์
อืม ค่ะ
ในบางเมือง
อืม
นะครับของอังกฤษนะครับผมคือตลาดหุ้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยกลัวเรื่องการล็อกดาวน์นะ
อืม
กลัวจริงตัวเลขเพิ่มอ่ะคือเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ อืม
แต่ถ้าประกาศล็อกดาวน์เนี่ยนะครับหุ้นจะลงมือของไทยนะครับของไทยเนี่ย บรรดานักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนเองเนี่ยก็กลัวมากเรื่องการล็อกดาวน์นะครับผมก็
ค่ะ
คือเขาก็ลุ้นกันนะครับว่าอย่าล็อกดาวน์นะครับก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มันก็ต้องควบคุมว่าคือจำนวนของผู้ติดเชื้อเองเนี่ยคือมันต้องเพิ่มมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วล่ะแต่ทำยังไงให้มันเพิ่มขึ้นแบบช้าๆ
อืม อืม ใช่
ไม่ใช่แบบก้าวกระโดดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปล็อกดาวน์เนี่ยเหมือนกับคุณไปปิดสวิตช์
ค่ะ อืม
ระบบเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วมันจะหยุด นะครับทำให้มันไม่ไปมันไม่เคลื่อนไหวอะนะ
อืมเกิดภาวะชะงักงันนะคะ
ใช่ใช่นะครับผมก็ เอาใจช่วยกันนะครับทุกๆฝ่ายเลยนะครับก็
ค่ะ
พยายามให้มันนโยบายด้านสาธารณสุขกับเศรษฐกิจมันจะต้องล้อกันไป
อืม
นะครับผม
มาพูดคุยกับทางด้านนักลงทุนนะคะที่มีการส่งข้อความเข้ามานะคะคุณธนทรทักทายเข้ามาแล้วก็สอบถามถึงหุ้นกัลฟ์นะคะบอกว่าหุ้นกัลฟ์เนี่ยจะไปทางไหนดีนะคะ
ครับ อืม คือเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าราคาหุ้น
ค่ะ
Gulf เนี่ยราคามันคือเนี่ยเมื่อวานมันชนแนวต้านสำคัญบริเวณ37 บาท37บาท50ประมาณเนี้ย
อืม
นะครับแล้วมันไปต่อไม่ได้เนี่ยมันขึ้นมาต่อเนี่ยมันก็ขึ้นมาประมาณ37รอบนึงละนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไปต่อไม่ได้อะฝ่ากำแพงไม่ได้นะครับผม ก็เลยร่วงมานะครับเมื่อวานเนี่ยก็ขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็วันนี้ก็ร่วงมา
อืม
ตอนเช้าเนี่ยพยายามจะฝ่าขึ้นไปนะ แต่ก็ไปไม่ได้นะครับแล้วก็ปรับลงมาอีกนะครับก็อาจจะต้อง
ค่ะ อืม
รอมาคงเล่นรอบกันอยู่ที่บริเวณ 35-37 บาทแหละนะครับผม37
อืม
บาทดูทรงแล้วอาจจะผ่านยากหน่อยนี่ขนาดหุ้นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่มาแรงๆกันนะ
ค่ะ อื
กอล์ฟยังผ่าน37
ม
บาทไม่ได้เลยนะครับผม
ค่ะ มีคุณสมโชคทักทายกันเข้ามานะคะ แล้วก็คุณทิพาพรค่ะ ส่งข้อความทักทายกันเข้ามานะคะ นอกจากนี้นะคะ มีคุณปารดานะคะ สอบถามถึงตัวของ TKN เข้ามานะคะ
เถ้าแก่น้อยนะครับ
เท่าแก่น้อย
แหมเถ้าแก่น้อย 10.50 บาทนะครับ
ค่ะ
PE 38 เท่านะครับ PBV 7 เท่า Yield 2.45% นะครับวันนี้ราคามีการย่อตัวลงมานะครับคือ
อืม
สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการดีดตัวกลับขึ้นบ้างนะครับวันนี้ย่อตัวขึ้นมานะครับผมส่วนจะกลับขึ้นไปอยู่ที่บริเวณ
อืม
11-12 บาท 11 11 นี่คือเป็น 10 ประมาณ 10 10.7 10.8 นี่คือยอดล่าสุด
ค่ะ
ถัดขึ้นไปก็เป็น 11.6 ใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
12 นะครับในเบื้องต้นเนี่ย รอให้ผ่านสัก 10.7 ก่อน
ค่ะ
นะ วันนี้สูงสุดเท่าไหร่อ่ะ11 บาทนะครับไม่ผ่านด้วยวันนี้ขึ้นไปตั้งเยอะแน่นะครับวันนี้ไม่ผ่านนะครับตอนนี้อยู่ที่
อืม
10.5 นะครับผม
ค่ะ
ก็ราคาหุ้นขึ้นมา2วันแต่ไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็วันนี้หากยืนสักประมาณ
อืม
10.7 10.8 ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับในส่วนของ
ค่ะ
TKN แนวรับก็10 บาท
ค่ะ อีกคำถามหนึ่งของคุณประภาดานะคะ สอบถามถึงตัวของ JKN เข้ามาด้วยนะคะ JKN
หุ้นคุณแอน
แนวโน้มค่อนข้างดีนะคะ เหมือนที่เรามีการนำเสนอไปเมื่อต้นสัปดาห์นะคะ
ครับ ใช่ใช่
ก็พื้นฐานถือว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่ แล้วก็เมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายถือว่ามีอัพไซด์ด้วยนะคะ ก็อย่าง Kingford เนี่ยให้ไว้ถึง 13 บาท 20 สตางค์ ก็ยังถือว่ามีแกลบให้เล่นอยู่
ดีนะครับดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนกับตอนลงเขาก็ไม่ได้ลงมากนะครับค่อยๆลงมานะครับแล้วตอนนี้เหมือนกับว่ากำลังจะนะผมว่าน่าจะดีดกลับขึ้นไปได้นะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่ง work from home นี่คนอยู่บ้านดูหนังกันเยอะแยะนะ
ใช่ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ
ใช่ นะครับผม
มีคุณชบาวิลาไลสอบถามถึงตัวของ CPF เข้ามาด้วยนะคะ
ครับ CPF เนี่ยราคาเพิ่งจะดีดแรงมาเมื่อประมาณสัก2วันที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็หลังจากที่ลงไปอยู่ที่บริเวณสัก 26 27 บาทนะครับแล้วก็ มีการดีดกลับขึ้นมานะครับแนวต้านสำคัญ 30.50 นะครับบริเวณนั้นแหละผ่านยากจริงหลายรอบแล้วนะครับพยายามขึ้นมาทดสอบผ่านที่ประมาณ
อืม
30 30.50 เนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ผ่านวันนี้ขึ้นไปสูงสุด
ค่ะ
29.5 นะครับล่าสุด 28.75 นะครับผมก็รอจังหวะย่อตัวนะครับสัก
อืม
28 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ เล่นสั้นๆดูได้นะครับแต่ผ่านยากจริง
ค่ะ
30 30.5 เนี่ยผ่านยากยากยากจริงนะครับผมจริงๆเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ผมนั่งเฝ้าดูกราฟอยู่นะ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
มีคุณเทียมจิตนะคะก็ส่งข้อความทักทายกันเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ ได้มีการส่งข้อความทักทายกันเข้ามานะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ
ครับผมแหมเมื่อวานมีคนแอบแซว
อืม
จัดรูปแบบจัดสีรายการใหม่นะครับผมดูแล้ว
ค่ะ
น่ากลัว ผมเลยต้องคุยแบบให้มันดูแบบว่าไม่ช้านะ
ค่ะต้องสนุกสนาน
ไม่ช้า
active
ใช่
<laughs> ค่ะ
สวัสดีคือรายการแก๊ง4 โมงเย็นนะครับวันนี้ผมแล้วก็น้องฟิล์มขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน